วิทยากรนะคะสามารถถ่ายทอดความรู้ให้เราได้ค่ะ เราได้รู้มากขึ้น สามารถนำไปต่อยอดในการทำงานได้มากขึ้นค่ะ
ทั้งอาจารย์ที่มาสอนทุกคนก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมากครับได้ความรู้ใหม่ๆครับ ที่แตกต่างจากความความสนใจเดิมเผื่อเป็นอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเองครับ
ได้รู้เกี่ยวกับกฎหมายคนพิการ อุปกรณ์สำนักงาน การอยู่ร่วมกันในสำนักงานนะครับ ได้ฝึกทักษะ คอมพิวเตอร์ โปรแกรมต่างๆ
ก็อย่างเช่นโปรแกรม Word Excel นะครับ PowerPoint Canva และโปรแกรม Zoom นะครับ
วิทยากรเป็นผู้ที่แบบมีความสามารถนะคะ แล้วก็การบริหารจัดการทุกอย่างรู้สึกว่าลงตัวค่ะ
ได้เรียนรู้มากมายแล้วก็ได้พิมพ์งาน จากที่แบบไม่ได้เป็นเลยกลายเป็นเป็นขึ้นมาค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ทุกคนนะครับที่ มอบวิชาเราอย่างเต็มที่ ทุกวันนี้การฝึกงานอยู่ก็ได้ใช้ทุกวันเลยครับ โปรแกรมที่เราเรียนรู้ไปเราได้ใช้หมด ไม่ว่า Canva ไม่ว่าการออกแบบโปสเตอร์ต่างๆ คือขอบคุณมากๆครับที่ สอนวิชาเราอย่างเต็มที่เราจะเอาวิชาที่อาจารย์ได้สอนมาไปพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดครับ
สองเดือนกว่านะคะ ที่เข้ามาอยู่เนี่ยทำให้เรารู้ว่า ทุกคนไม่ใช่ญาติ แต่ก็เหมือนญาติ ทุกคนมีมิตรไมตรีจิตช่วยเหลือดูแลกัน ทานข้าวด้วยกัน หัวเราะด้วยกัน แล้วก็ร้องไห้ด้วยกัน ร้องไห้เพราะความประทับใจ แล้วก็มีความสุขค่ะ ทุกคนคือความทรงจำที่ดีของพี่มนต์ค่ะ
ได้มิตรภาพที่ดีจากเพื่อนๆ ทั้งเก้าคนครับพวกเราช่วยเหลืออันดีมาก ทุกคนพร้อมที่จะต่อสู้และเดินหน้าต่อไปครับในการทำงานในครั้งนี้
ดีใจที่ได้เจอกันค่ะ หลังจากนี้ก็คงจะคิดถึงกันมากแน่ๆค่ะ เพราะทุกๆวันที่เหมือนมาเรียนนะคะ เราได้หัวเราะด้วยกันกินข้าวด้วยกันค่ะ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างด้วยกันค่ะ กับระยะเวลาสองเดือนถือว่าเป็นเวลาที่สั้นมากๆค่ะ ก็ดีใจที่ได้รับความรักและความอบอุ่นจากที่นี่
ได้พบกับเพื่อนๆทุกคนทำให้รู้ว่าเราไม่ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวครับ ทำให้รู้ว่าเรายังมีคนที่เป็นแบบเราที่มีเป้าหมายเดียวกันอีกหลายคนครับ แล้วมีความรักความห่วงห่วงใยกันมากครับในทีมขอบคุณที่สู้กันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงจบหลักสูตรครับ
ก็คิดถึงเหมือนเดิมนะครับผม
คิดถึงทุกคนเลยครับ ที่ได้เข้ามาร่วมกันอบรมในครั้งนี้
ผูกพันมากๆอืม
ไม่อยากให้เราต้อง มาจากลากันเลยอะค่ะ
ต้องขอขอบคุณพี่เลี้ยงค่ะที่ดูแลดีมากๆ แล้วก็อาหารอร่อยมากๆค่ะ
ขอบคุณทีมงานที่ดูแลมาตลอดครับช่วยเหลือ ทีมงานรู้ว่าทีมงานแบบทำงานหลัง หลังที่ไม่เห็นผมรู้แล้วว่าต้องเตรียมเตรียมการเยอะอยู่
พี่มนต์ได้มิตรภาพที่ดีจากพี่ๆน้องๆ แล้วก็พี่ทีมงานทั้งหมดเลยนะคะ น้องๆทุกคนน่ารัก
ประทับใจน้องๆทุกคนนะคะ น้องฮะ น้องมูนา น้องหมวย อาจารย์ใหญ่ อาจารย์ทุกท่าน บุคลากรทุกท่านนะคะ
ขอบคุณมากครับสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆครับ สิ่งที่มอบให้ทุกสิ่งอย่างขอบคุณพี่เลี้ยงมากๆนะครับ ที่ดูแลอย่างดีเลยครับขอบคุณครับ
ประทับใจ อาจารย์ตุ๊นะครับผมแล้ว น้องหมวยน้องมูนาน้องฮะนะครับผมในการดูแลเป็นอย่างดีในระหว่างอบรมครับ
ทีมงานทีมงานน่ารักนิสัยดีก็คอยช่วยเหลือเราตลอดค่ะ
ประทับใจ ทุกคนที่อยู่ในไม่ว่าคณะสมสหรือเพื่อนๆร่วมทำงานด้วยกัน แล้วก็อาจารย์ ทุกวิชาครับ คือทุกคนเป็นมิตรภาพที่ดีกัน ไม่ไม่มองเราใน คนพิการคนหนึ่ง แต่มองเราเป็น ครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่จะอยู่ในการร่วมมือของการอบรมในครั้งนี้ครับ
มีความสุขมากๆค่ะที่ได้เข้ามาร่วมโครงการนี้ค่ะ
พี่มนต์ประทับใจมากค่ะที่ได้มาอยู่ในโครงการนี้ค่ะ
อยากให้มีรุ่นต่อไปครับผมรู้ว่ามันเพราะมัน สามารถสร้างอาชีพได้ตาม ตามเป้าหมายของหลักสูตรได้จริงเพื่อหางานให้คนพิการนะครับ
ขอขอบพระคุณท่านอธิการนะครับผมที่ได้ จัดให้มีโครงการ ในการอบรมเกี่ยวกับคนพิการนี้
ก็อยากขอบคุณนะคะ ขอบคุณ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มากๆนะคะ ที่ให้จัดโครงการดีๆสำหรับพวกเราทุกคนนะคะ ที่นี่คือเป็นที่ที่ทำให้สร้างความอบอุ่นให้กับเรามากๆนะคะ และเป็นเป็นสถานที่ที่อยากอยู่อะค่ะ มันมีความสุขค่ะ เข้ามาอยู่ในนี้แล้วค่ะ